ชาวเน็ตถูกใจ หนุ่มสถาปนิกลองแต่งเติม ศาลาพักร้อนบังแดดไม่ได้ หรูขึ้นมาทันตาเห็น หลังเกิดกรณีชาวศรีสะเกษวิพากษ์วิจารณ์ศาลาพักร้อนริมทาง ที่ทางการก่อสร้างมาด้วยงบประมาณมหาศาล ออกมาแบบหน้าตาสวยงาม แต่กลับใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เพราะบังแดดบังฝนไม่ได้เลย ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ชื่อ สาครหอมเทียน ซึ่งเป็นสถาปนิกได้โพสต์ภาพลงในกลุ่ม สถาปนิกคิดอะไร โดยเจ้าตัวได้นำภาพศาลาดังกล่าว มาลองออกแบบต่อเติม ให้สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น ออกมาเป็นศาลาสุดหรูที่ถูกใจชาวเน็ตไปตามๆกัน โดยเจ้าตัวได้เขียนข้อความว่า เคยได้มีโอกาสขับรถผ่านเห็นของจริงแล้ว มันตะหงิดตะหงิดใจ นอกจากแค่การคิดจะรื้อทิ้งแล้ว เราพอทำอะไรได้บ้าง ลองมาขีดเขียนเติมแต่งเล่นๆดูครับ พอให้ลุงป้าน้าอาและเด็กๆบังแดดบังฝน